อายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ไม่ยัง
ขณะนี้นะครับสวัสดีครับ อันนี้พบกับช่องพอเพียงรถไฟไทยนะครับ ขณะนี้รถไฟกำลังมาครับนู่นท่านผู้ชมเห็นไหม นู่นนู่นอันนี้ผมถ่ายไว้พฤหัสพรุ่งนี้มันศุกร์นะ
กระบะยังสิเลียนมาตรงเลย
หาล่อไป1 นาทีคลิปเนี้ย ล่อไป1 นาทีดูละ เอาละ จะไม่อยากซูมเท่าไหร่ ต้องถ่ายดีๆ CSR ครับ
อยู่2 เดือน
CSR
เดี๋ยวผมสอนมาจะลงงานเด้อ โอ้ยเรียนจ้า
มาอย่างช้าๆครับ ปิดได้ด้วยเยวิน่าครับ โอเค ไป